การเจราจาทางรัฐบาลคนเจราจาก็ต้องไปเจราจาก่อนครับแม่ทัพหรือรามุตรีกลาหัวมันมีกะรกรอบการเจรจาเจราจากันไม่รู้เรื่องก็เขาคงยังไม่เปิดละครับถ้าขืนเปิดนี่ตายห่าเลยคนไทยคนไทยด่ากันตายเลยเพราะว่าเรายังเจ็บแค้นมึงมาเกเรกูไอ้หุนเซนหุนมาเนตไอ้จังไรมึงส่งทหารมาเกเรกูแล้วเปิดฉากยิงกูก่อนนะครับ มึงจะมาเรียกร้องทำควยอะไรแล้วให้เปิดด่านเนะยเออมึงก็ให้แม่นตายไปอย่างนั้นแหละนะครับให้ผอมแห้งแรงน้อยตายไปก่อนนะครับส่วนประเทศอื่นเนี่ยประเทศญี่ปุ่นบ้างประเทศอะไรเขาอยากให้เปิดด่านเนี่ยถ้าเราไม่เปิดกับเขาเนี่ยเขาต่อไปก็ไม่กล้าไปลงทุนในขเขมรแล้วขเขมรเนี่ยค่าแรงมันถูก นะครับขเขมรค่าแรงมันถูกเขาเลยไปตั้งโรงงานโรงงานเย็บผ้าโรงงานผลิตเครื่องจักรแต่เราปิดด่านตลอดมันขนส่งลำบากนะครับขนส่งลำบากเขาก็ไม่ไปลงทุนในขเขมรนะครับไม่มันแก้ไขได้หุณนเซ็นหุณนมาเนต็ตก็อย่างที่ผมบอกนะ อันนี้พูดจริงๆนะหนึ่งคุณไม่ต้องรอวางฟอร์มแล้วไอสัตว์มึงไม่ต้องวางฟอร์มแล้วนี่มันยังวางฟอร์มนะถ้าอยากและปิดด่านเนี่ยไอฮุนมาเน็ตเป็นคนประกาศปิดนะมึงเป็นคนประกาศปิดนะมึงเป็นคนประกาศปิดนะด่านเนี่ยเพราะข่าวว่าประชาชนคนไทยเรียกร้องให้ปิดด่าน ไอ้ฮุนเมเน็ตมันกลัวจะเสียหน้ามันประกาศปิดด่านเลยไอ้ฮุนเซนก็ประกาศเลยไม่ให้คนเขมรมารักษาพยาบาลในประเทศไทยให้คนกัมพูชากลับประเทศไทยไอ้เฮียก็ตอนนั้นมึงเป็นคนประกาศปิดมึงจะมาเรียกร้องให้เปิดทําไมเออยังทําวางฟอร์มอีกนะครับว่าถ้าเปิดก็ขอให้ไทยเปิดก่อนแล้วมันจะพี่ณาเปิดให้อีกห้าชั่วโมง ตามหลังไทยไอ้ส้นตีนมึงไม่มีหน้าที่จะมาต่อรองเหี้ยอะไรได้เลยไอ้บุญเซนไอ้บุนมาเนตมึงไม่มีอะไรที่จะมาต่อรองมึงคือผู้แพ้สงครามแล้วมึงเป็นคนลุกรานก่อนถ้าจะดีกันมึงถอนทอาหารมึงทั้งหมดไปอาวุธหนักถอนไปให้หมดบ้านหนองจานมึงคืนให้ประเทศไทยนะ ตรงจุดไหนที่ไทยเขายึดคืนมาได้อย่าเสือกมาเรียกร้องให้กวนอารมณ์อีกแล้วก็ส่งชุดใส่ชุดสีส้มมาอย่าติดอาวุธมาเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับกู้ได้กี่ลูกแล้วที่มึงวางเขาไว้ก็บอกทหารไทยพี่ทหารไทยครับวันนี้ผมกู้คืนมาได้แล้วนะครับสิบลูกยี่สิบลูกนะครับหมดแล้วครับแล้วมึงก็ไปตีลังกาเล่นให้ทหารไทยเขาเห็นว่าตรงนั้นไม่มีกับระเบิดไอ้อย่างเงี้ยพอคุยก็รู้เรื่องเวย้ย อย่างเงี้ยพอคุยก็รู้เรื่องไอ้เฮียถ้ายัางมาทำกึกืๆวางฟอร์มทำหล่ออย่างเงี้ยนะไม่ต้องคุยหรอกไอ้สัตว์มึงก็อยู่ส่วนมึงกูก็อยู่ส่วนกูอะนะประชาชนคนไทยเขาไม่ได้ไปอยากญาติดีกับมึงหรอกนะครับเขาไม่มีใครอยากไปญาติดีกับมึงหรอกขั้นตอนการเปิดมันมีครับรัฐบาลเขาต้องพิจารณา ถ้าญี่ปุ่นมันเดือดร้อนเรียกร้องถ้าจะเปิดก็เปิดให้เฉพาะสินค้าญี่ปุ่นนับชิ้นกันเลยอ่ะมึงจะเอาสินค้าที่ผลิตในขเขมรเข้ามาในไทยเป็นของญี่ปุ่นใช่ไหมอันอื่นแม่ไม่ให้ท้งนั้นข้าวเครื่ออะไรผิกอะไรพืชผลการเกษตรที่ค้าขายปลูกในกัมพูชาก็ปล่อยแม่เน่คาคานที่นั่นแหละนะ แมงคุยไม่รู้เรื่องแล้วครับต้องให้แมนครานมาหาเราพูดอย่างเงี้ยมันต้องครานมาหาเราอะ่ะนะฮะถ้ายังทําแอคอยู่อย่างนงี้นะไม่ได้คุยกับมันไม่รู้เรื่องแล้วไอ้เหี้ยมึงก็ไปคบกับประเทศอื่นเถอะมึงไม่ต้องมาคบกับประเทศไทยแล้วนะครับ คุณถอนทหารไปเลยคุณไม่ต้องกลัวหรอกไม่ว่าจะเป็นอาวุธหนักอาวุธเบากําลังทหารน่มึงไม่ต้องระวังหรอกทหารไทยเนี่ยไม่มีหรอกที่จะกล้าข้ามแดนเข้าไปในเขตขเขมรไปลุกลานเขามีระเบียบมีวินยัยนะครับมีระเบียบมีวินยัยเขาไม่เหมือนทหารที่เมาอย่างประเทศมึงหรอกนะครับ และเลิกพูดสักทีไอ้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนเน่ยถ้าวันไหนมึงยังพูดผ่อนแผนที่หนึ่งต่อสองแสนไอ้เฮียไม่ต้องมาเจรจาไม่ต้องมาเจรจาเลยกลับไปเลยกลับไปบ้านมึงเลยกลับไปบ้านมึงเลยหนึ่งจะมาพูดเนี่ยมึงยอมรับหรือยังแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นถ้ายอมรับค่อยมาคุยกันแต่ถ้ามึงยังบอก ยึดถือแผนที่หนึ่งต่อสองแสนกลับไปเลยไอ้ส้นตีนทางใครทางมันนะครับทางใครทางมันไม่ต้องคุยประเด็นอะไรครับถามก่อนเลยว่าคุณยึดแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นได้หรือ,อยังถ้ายึดแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นค่อยมาคุยกันแต่ถ้ามันบอกมันยึดมั่นแผนที่หนึ่งต่อสองแสนก็ ไม่ต้องคุยกันลบกันดีกว่าลบกันดีกว่าก็มึงเอาไปฟ้องศาลโลกนะไอสัตว์มึงก็ร้อศาลโลกตัตสินดีมาคุยทำเหี้ยอะไรไอหุนเซนไอหุนมาเน็ตมึงมาคุยทำไมไม่ตัง้งอุ้ยไปคุยลำคาญมันใช้ฝูงโดน เข้ามาเนะี่ยไม่ต้องกลัวครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วผมไม่ใช่พูดเล่นนะถ้ามันใช้ฝูงโดนที่มันมีอยู่ที่มันได้รับบริจาคจากประเทศจีนมานะให้มันค่อยระเบิดมาทิ้งในเขตแดนไทยฝนะูงโดมนบินปื้ดมาเราก็เครื่องบิน F16 ิกกิปเท่นบินไปทหล่มหุนเซนเลยบอมไม่หุนเซนหุนมาเน็ตเลยจัดการแบบอิสราเอลจัดการประเทศคู่สงครามเขา นะครับฝูงบินเรามีทั้งเยอะนี่ทั้งเอฟสิบหกทั้งฝูงบินคึรเท่นเออวันอาทิตย์เนี่ยนะครับวันอาทิตย์เนี่ยนักบินเอฟสิหกที่ไปบอมขมรนเนี่ยจะมาพบผมนะครับจะพาน้องๆกันมานะครับสิบแปดคนนะครับนักบินทางนั้นนะครับนักบินทางนั้นนะครับ คุณพ่อเขาติดต่อมาแล้วนะครับคุณพ่อเขาเป็นรองผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับพลอากาศเอกวัฒนมณีในนะครับท่าเนเกษียณไปแล้วเป็นเพื่อนรักกับผมนะครับลูกชายเขาเป็นผอฝอูงบินเป็นนักบินเอฟที่พกที่เอาไข่ไปให้มึงแดกไนะอ้ขมิ้นเขาจะมาหากูวันอาทิตย์เนี่ยนะวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะมาหากูกูจะยุมมึงเชื่อมึงเชื่ออาเถอะ มันเปิดศึกอีกมึงบินไปเลยบินไปบอมบ้านไอ้ฮุนเซนเลยลูกนะครับบินไปบอมบ้านฮุนเซนเลยแล้วมึงจะเป็นวีระบุรุษในใจของคนไทยนะครับและไอ้ฮุนเซนตายเนี่ยนะโอ้โหคนทั้งโลกแม่นจะดีใจนะผู้การทหารอากาศท่างสั่งให้ขึ้นบินฮะ ก็บินแถไปแฟดเดียวครับกะจะบินไปภูมะเขือก็แปดเข้าไปนะครับจัดการต้องบอมมันไอ้เฮียเนี่ยไว้ไม่ได้ละไอ้แก่เนี่ยนะครับกะท่านนายกทักษสินเนี่ยมันสนิทกับเขาจะตายมันยังหักหลังได้มันหักหลังเขาตลอดหักหลังญี่ปุ่นหักหลังเวียดนามหักหลังจีนหักหลังเขเมรแดงเอาไว้ไม่ได้ละครับ ผมก็แม่นขับเครื่องบินไม่เป็นท่าที่นะครับที่จริงเนี่ยนะตอนนี้ก็บินไปบอมมันได้นะนะครับอิสราเอลเนี่ยกาเฮติเนี่ยมันยังไม่ได้นั่นเลยมันยังไม่ได้ปะทะกันเลยนะครับอยู่เฉยๆแม่งก็บินไปบอมนายกรัมนตรีกับคณะรัมนตรีเขาเสียชีวิตเลย นะครับเรายังมีประเด็นขัดแย้งกับกัมพูชาอยู่นะครับเช็คพิกัดมันได้หุ้นเซนอยู่ตรงไหนบินไปบอมแม่นเลยนะครับบินไปบอมแม่นเลยผมว่าท่านจะเป็นวีระอุลุษนะครับ ตอนนี้นะผมมองว่ารัฐบาลของท่านนายกอนุทินเนี่ยถ้าเขารับหน้าที่เต็มที่แล้วเนี่ยเขาไม่ไปบังคับทหารผมเชื่อมั่นด้วยอุปนิสัยของนายกอนุทินเขาจะมอบอ,อำนาจให้ทหารเต็มที่คุณอนุทินเนี่ยมีเพื่อน มีน้องเป็นผู้จัดการทหารสูงสุดผู้จัดการทหารบกเป็นแม่ทัพนะครับคุณอนุทินจะเกรงใจทหารไม่ทำตัวใหญ่กว่าทหารผมเชื่อมั่นร้อยเปอร์เซนตว่าท่านนายกอนุทินจะมอบอำนาจให้ทหารในการจัดการขเมเณรได้เต็มที่ท่านเคยดูสิว่าจริงอย่างที่ผมพูดไหมนะครับมึงลองหย่มไม่อีกสิ นะครับถ้าคิดจะเปิดด่านทําการค้าขายเนี่ยมันเป็นเรื่องดีแล้วการเจราจาดีกว่าการรบแต่มึงทำหนึ่งสองสามสี่อย่างที่ผมบอกก่อนหนึ่งมึงถอนทหารออกให้หมดเลยเอาวุธหนักถอนกับกรมกองให้หมดไอ้หน่วยบาร์บีคิวมึงเนี่ยถอนไปให้หมดจรวดปืนใหญ่อะไรมึงเอากลับคืนไปห,หมดแล้วไม่ต้องเอาทหารมาเก็บกู้ ใส่ชุดสีส้มเลยเหมือนกับชุดกู้ภัยอ่ะมาทําการเก็บกู้วัตถุระเบิดแนวชายแดนจุดตั้งแต่ปราสาทตาควายอะไรขึ้นไปนะครับได้วันหนึ่งกู้ได้กี่ลูกก็รายงานมารายงานมาพอกู้ได้ครบพันลูกแล้วเนี่ยแสดงความจริงใจประเด็นที่สามคุณต้องยอมรับแผนที่ก่อนว่าคุณจะยึดแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่ซึ่งมันมีความละเอียดมากกว่ามันจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน มึงไปเอาแผนที่มั่วๆหนึ่งต่อสองแสนไม่มีใครเขาใช้แล้วในโลกเนี้ยนะครับมันถึงจะคุยกันรู้เรื่องแล้วก็เป็นมิตรประเทศกันต่อไปได้เปิดธํรมาค้าขายกันต่อไปได้นะเอาอย่างนะี้คุณลองไปคิดดูเถอะคุณมาเน็ตเป็นเด็กรุ่นใหม่ด้วยนะมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องไปวางฟอร์มหรอกว่าประชาชนมึงไม่ต้องไปวางฟอร์มว่าประชาชน กัมพูชาเขาจะด่ามึงเขาด่ามึงหมดสภาพแล้วทุกวันนี้ที่มึงได้เลือกตั้งแล้วมึงได้เพราะว่ามึงเอากำลังทหารไปบังคับเขาไปยุบพักฝ่ายตรงข้ามไปเข็นฆ่าฝ่ายค้านนะอำนาจมึงก็หมดแล้วหุณเซนอำนาจมึงมันไม่เหลือสภาพมึงไม่ต้องมาดูถูกนาะยกทักษินแบบว่าเขาติดคุกอะ มึงอะแหละตายไอ้เฮียไอ้บุญเซนโยังจะมาเยอะดูถูกเขาอีกนะครับอ,อ,อ,อ่าอ่าอ่าไอ้นี่เสนอมาดีเว้ยคือเดี๋ยวพอนายกอนุทินเนี่ยนําคอรมอเข้าถวายสัตว์นะครับผมจะ ขอญาตไปพบท่านนายกนะครับผมจะเดินไปพบที่กระทรวงมหาดไทยนะฮะไปเสนอแนวคิดในการที่จะปราบปรามยาเสพติดซึ่งผมคิดว่าผมพอมีความรู้อยู่บ้างนะครับว่าจะทำอะไรให้ได้ใจคนไทยนะครับให้ได้ใจคนไทยนะครับท่านอนุทินเป็นคนคิดเร็วทำเร็วอยู่แล้ว สิ่งแรกจัดการไอ้พวกหานี้ให้หมดเลยไอ้พวกบ้ายาคุ้มครั่งเนี่ยจะเอาไปกักตัวไว้ที่ไหนก็ได้เป็นเวลาหนึ่งปีเต็มๆใช้คำว่าโครงการบำบัดพิเศษนะครับอย่างที่ผมเคยบอกเขาไว้ตะลุเตาอะเพื่อให้ประชาชนคนไทยเขานอนตาหลับไม่ต้องไประแวงไอ้พวกคุ้มครั่งบ้ายาจะฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าลูกฆ่าเมียนะครับ ถ้าพูดแบบตลกตลกนะก็ไปเอารวดหนามไปกัน้น